สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ รำหมักยีสต์นะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับ อันนี้จะเป็นกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลเราละลายน้ำไว้นะครับ ประมาณ 20 ลิตรนะครับกากน้ำตาลผสมน้ำแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ผมจะใส่ยีสต์ ลงไปประมาณ 30 กรัมนะครับ 30 กรัมก็ คร่าวๆก็ประมาณ 3 ช้อนนะครับ ช้อนละ 10 กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการคนนะครับ คนให้ยีสต์มันแตกตัวนะครับ นี่ผมใช้เป็น สว่านมือนะครับ แล้วก็ใช้ใบพัด ครับใบมีดคนนะครับ คนให้มันแตกตัวนะครับ จะเกิดฟองแบบนี้เลยนะครับ ยีสต์ก็จะออกมา กินกากน้ำตาลที่เราผสมน้ำไว้นะครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณ 15 นาทีครับ จากนั้นนะครับก็จะมาผสมกากน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะเอาไว้ผสมกับรำนะครับ เพื่อให้ รำมันหมาดนะครับ ไม่แห้งเกินไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมา เตรียมนะครับ เตรียมรำอันนี้ผมใช้รำ40 กิโลนะครับ แล้วก็มี กากข้าวโพดนะครับข้าวโพดบดนะครับ อีก ข้าวโพดบดอีกประมาณ 1 กิโลถึง 2 กิโลนะครับ รำนี้ประมาณ 10 กิโลนะครับ แล้วก็มาคลุกกับกากน้ำตาลนะครับที่ ผสมน้ำเอาไว้นะครับ ให้มันหมาดๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จัดการเอาลง ในกระสอบนะครับ ในกระสอบที่มีถุงดำ นะครับ เพื่อเราจะเติม ยีสต์นะครับยีสต์ที่เราหมักไว้ลงไปประมาณ 5 ลิตรนะครับ ประมาณ 5 ลิตรต่อกระสอบนะครับ รวมหมดแล้วก็จะประมาณเกือบ20โลต่อกระสอบนะครับ ก็จะทำทั้งหมดเลยนะครับรำเรามี 40 กิโลนะครับ แล้วก็ แบ่งประมาณกิโลละ กระสอบละ 10 กิโลนะครับ กากน้ำตาล ไม่ใช่นะครับ ข้าวโพดบดประมาณ 2-3 กิโลแล้วก็ตามด้วย ยีสต์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปนะครับ รวมๆแล้วจะได้อยู่ที่ ประมาณ 5 กระสอบนะครับ กระสอบละ 20 ประมาณ 20 โลก็จะได้เป็น100 โลนะครับ
เป็นอาหารลดต้นทุนให้ไก่นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูนะครับผม